สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงนะว่าเขาตัดคุณขาดจากใจแล้วหรือยังนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประจำเดือนกันยายน 2566 นะ เรามาดูกันว่า เขากับคุณนะคะ ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรตัดกันขาดหรือยัง จะมีเกณฑ์การกลับมาคุยกันได้อีกครั้งหนึ่งไหมนะ มาดูพลังงานของคุณก่อนค่ะ ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย ขึ้นมาใบแรก3ดาบเลยนะ เหมือนกับว่าปัญหาที่คุณเผชิญอยู่เจออยู่ค่ะ มันเป็นเรื่องของรักซ้อนซ่อนรัก เป็นเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนนะ Queen of Cup ค่ะ Nine of Swords นี่ก็เป็นไปได้นะคะว่านี่คือพลังงานของคุณอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่เข้าไปพัวพันกับความสัมพันธ์แบบ Third Party ความสัมพันธ์แบบคุณดึงใครอีกคนเข้ามาในความสัมพันธ์ นี่ก็เป็นไปได้ค่ะที่เกิดปัญหาเกิดประเด็นกันนะ แต่อีกในหนึ่งอะค่ะก็เหมือนกับคุณอยู่ในสถานการณ์ของรักซ้อนซ่อนรัก ความรักที่มีบุคคลอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมในความสัมพันธ์ ในตรงนี้ค่ะพลังงานของคุณนะคุณรักคุณรอเขานะ Page of Wands ยังรักค่ะ ยังรักยังมีใจยังมั่นคง The Sun ค่ะ มีพลังงานของ การได้กลับมาคุยกัน การได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะ The World เข้ามาด้วย Page of Cups The Hermit The Hanged Man ค่ะ ยังไงแล้วยังมีพลังงานของการได้กลับมาคุยกันเคลียร์ใจกันนะ แต่มันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วล่ะ แต่ถามว่าไปต่อกันได้ไหม ไปต่อกันได้นะ แต่ตัวคุณเองนี่แหละที่ต้องมาคิดเยอะคิดมากค่ะ เหมือนกับว่ามันอะไรอะไรมันทำให้ตัวคุณเองอะ ตั้งอยู่บนความไม่มั่นคงแล้วอะกับความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย แต่แค่ยังต้องการเขาอยู่ในความสัมพันธ์ก็คิดที่จะให้โอกาสเขาอะค่ะ แต่ตัวคุณเองจะพบกับ เรื่องของความเครียดเรื่องของความไม่สบายใจแทนนะ3ถ้วยค่ะ6ถ้วยค่ะThe Lover ค่ะ ก็ด้วยความรักล้วนๆ ความรัก ความที่ว่าเขาทำผิดยังไงคุณก็ยังพร้อมอภัยให้เขาได้ แล้วก็ยังต้องการที่จะให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วคุณก็อย่าพัวพันอยู่ในรักสามเศร้าเราสามคนต่อค่ะในตรงนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าใจเขาคิดยังไงอยู่คะในตอนนี้นะ Eight of Swords Temperance เขาก็ยังไม่ได้ตัดนะ เขาก็ยังอยากที่จะกลับมาคืนดี return ค่ะ แล้วก็ยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะ 8 เหรียญค่ะ พลังงานของการอยากกลับมา return คืนดีกัน อยากเคลียร์ใจ อยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นะ ยังไงแล้วเขาก็ยังรักคุณอยู่ ตอนช่วงนี้เขาเครียด มีเรื่องเครียดๆ มีเรื่องกดดัน แล้วเขาจะต้องคิดต้องตัดสินใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ เดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาบอกรักคุณอีกครั้งหนึ่งนะ เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงด้วยค่ะ เป็นคนที่อาจจะหลงตัวเองนิดๆนะ คนคนนี้แล้วก็เป็นรักสายเปย์นะ ถ้าเขาได้รักแล้วเราก็ทุ่มสุดตัวสุดใจเหมือนกันค่ะ 10 เหรียญ ในอีกทางนึงอะค่ะ ก็เหมือนกับว่าเขาคิดถึงความสุขเวลาที่อยู่กับคุณอะ ในตรงเนี้ยเขาก็ยังรู้สึกดี The High Priestess ค่ะ ยังไงแล้วเนาะ ก็ยังอยู่ในบริบทของความรักความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนซ่อนรัก ความสัมพันธ์ที่ยังอึมครึมไม่ชัดเจนค่ะ The Lover มันเป็นเรื่องของ 18 บวกอะ เนี่ยค่ะ พลังงานของ3ถ้วยขึ้นมาชนกันนะ ในตรงเนี้ยค่ะ ก็บอกเลยว่าคุณกับเขาได้กลับมาคืนดีกันไหม กลับมาคืนดี ต้องการ เขาก็ยังต้องการคุณอยู่ในความสัมพันธ์ อยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์กันไปต่อค่ะ อยากจะมีทั้งสองทาง พูดง่ายๆนะ เขาอยากจะมีทั้งคุณและใครอีกคนหนึ่งพร้อมๆกันนะ ในตรงนี้เขาก็ตัดคุณไม่ขาด เขาก็ตัดใครอีกคนนึงไม่ขาดเหมือนกัน ส่วนพลังงานของคุณเมื่อกี้ก็เหมือนคุณก็ตัดเขาไม่ขาดเหมือนกันนะคะ มันจะคงแบบเริ่มต้นความสัมพันธ์กันแบบอึมครึมไม่ชัดเจนรักซ้อนซ่อนรัก แล้วก็เป็นความสัมพันธ์แบบ third party นะ เป็นอะไรที่มันเป็นความรักแบบลุ่มหลงกันนะคะ ในตรงนี้พลังงานของเขาก็เป็นพลังงานของคุณก็เป็นนะ สรุปแล้วคุณทั้งคู่อ่ะกลับมาพัวพันกันอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์แบบรักซ้อนซ่อนรักอะค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูนะคะ พลังงานของเขา เขา move on ได้หรือยังคะ 10 ดาบ เขาก็เครียดก็กดดันนะ 4 เหรียญ ยัง move on ไม่ได้หรอกค่ะ ยังไงแล้วเขายังรักคุณอะ ลึกๆแล้วยังรักอยู่ ทั้ง 10 ถ้วยด้วย ยังไงแล้วเขาก็ยังรักคุณอยู่นะ The Fool เวลาเขาอยู่กับคุณน่ะ เขาสบายใจค่ะ เขารู้สึกเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องคิดอะไรมากนะ 6 ดาบ มองว่าเขาจะปล่อยสถานการณ์เนี้ย ทำเหมือนเป็นแบบ อ่ะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะกลับมาคุยกับคุณแบบเหมือนเดิมเลย เฉยๆ ชิลๆได้เลยอะ โดยที่ว่าเขาไม่อยากที่จะคุยเรื่องของประเด็นเนี้ย เขาปล่อยให้เวลาพาไป เหตุการณ์พาไป หรือว่าเขาก็ดูทรงคุณก่อนว่าคุณจะเอายังไงจะเปิดใจรับเขาต่อได้ไหมในตรงนี้ค่ะ เหมือนเขาต้องการที่จะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนี่แหละ แต่ว่ารอเวลารอโอกาสหาจังหวะอยู่นะ Queen of Swords เนี่ยค่ะ ตัดสินใจอยู่ที่จะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณกลับมา คุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งอะโดยที่ว่า อาจจะ don't สน don't care ว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมานะเขาผิดแค่ไหนหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ Page of Swords เขายังไม่ได้ move on จากคุณ เพียงแต่ว่า ขึ้นมาซ้ำอีกค่ะ Queen of Cups แล้วก็3ดาบนะ เพียงแต่ว่าในตอนนี้เขาพัวพันอยู่กับ คนใหม่ หรือใครอีกคนหนึ่ง หรือเป็นรักซ้อนที่เขามีอยู่ เพราะว่ามันเป็น3ดาบขึ้นมา เป็นรักสามเศร้าเรา3คนขึ้นมา ในตอนนี้ค่ะ เขาไม่ได้ move on เพียงแต่ว่าเขารักษาสถานะความสัมพันธ์ไว้ทั้งสองทางค่ะ และช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาอาจจะเคลียร์ใจกับใครอีกคนหนึ่งอยู่นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขามีคนใหม่แล้วจริงๆไหมคะ เพื่อเป็นการ confirm นะ ไม่น่าเชื่อนะคะ เปิดกี่รอบก็เจอเนาะ3ถ้วย 3ดาบ confirm ชัดเจนค่ะ เขามีคนใหม่นะ เขามีใครอีกคนนึง เขามีคน ที่เขาก็ปิ๊ง เขาก็ชอบขึ้นมาอีกคนนึงอะค่ะ พลังงานของ7เหรียญก็ทบทวนตัวเองอยู่นะ ว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์ เพราะว่าก็ไม่ได้แบบ จะตัดสินใจอะไรได้รวดเร็วขนาดนั้นน่ะ เพียงแต่ว่า ถูกใจเขาอยากคบอยากคุยกับเขา แล้วก็ ยังไม่อยากที่จะ move on จากคุณด้วย คุณก็เป็นคนที่เขาชอบเขาถูกใจเหมือนกันนะคะ ในตรงนี้ถามว่าเขามีคนใหม่เข้ามาไหมมีนะ พลังงานมีค่ะ 4ไม้ เริ่มต้นความสัมพันธ์กันแล้วด้วย แล้วก็อยู่ในช่วงเวลาที่คิดไม่ออกบอกไม่ถูก ไม่รู้จะทำยังไงต่อ อ้าว Queen of Swords ขึ้นมาอีก กำลังตัดสินใจอยู่นะว่าจะเอายังไงดีค่ะ เนี่ยค่ะ 2ไม้ อยากที่จะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาค่ะ ทางโซเชียลก่อนเลย 7ถ้วยกำลังคิดเยอะคิดมาก 2ดาบตัดใจไม่ได้ค่ะ อ๋อ ไม่รู้จะเอายังไงดี จะไปต่อหรือพอแค่นี้ จะ move on ก็ move on ไม่ได้ ตัดใจไม่ได้ไง จะให้เดินหน้าต่อไป ก็ติดคนใหม่อีก คือสถานการณ์ในตอนนี้เขาก็เครียด แล้วก็พยายามที่จะทบทวนตัวเองอะค่ะ ว่าจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณกับเขามีโอกาสที่จะได้กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งไหม Death Page of Wands 8ไม้ มีโอกาสค่ะ พอเดทเป็นการจบจาก สิ่งที่ผ่านมามันไม่อึมครึมไม่ชัดเจน หรือว่าเขาเงียบหายไปพวกนี้ค่ะ กำลังจะจบไปแล้วเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ กลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณนะ เพราะว่าพลังงานความรักยังอยู่ค่ะ แต่ก็จะไม่มีเวลาให้เหมือนเดิมนะ 9 เหรียญขึ้นมา มีความรักดีๆ แต่ไม่มีเวลา take care ทำให้ตัวคุณเองอยู่ตกอยู่ในสภาวะของ ความเหงา ความอ้างว้าง ความน้อยใจค่ะ พลังงานของ The Tower ขึ้นมา The Lover ขึ้นมา เดี๋ยวมิกาขอเปิดไพ่ต่อก่อนเนาะ Nine of Cups ยังไงแล้วเขาจะกลับเข้ามาแบบปัจจุบันทันด่วนนะแบบคุณไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้ จะมีเป็นการติดต่อมาแบบทางโซเชียลก่อนทางโทรศัพท์ก่อนนะคะ Queen of Eight of Cups นะคะ และ 5 ดาบค่ะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่าการกลับมาครั้งนี้คุณกับเขาอาจจะ มีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิมด้วย แล้วอาจจะเป็นความรักที่เหมือนกับลุ่มหลงกันนะคะ ยังไงแล้วยังรักเขาก็รักคุณคิดถึงคุณอยากกลับมาหาคุณมาเริ่มต้นใหม่สานความสัมพันธ์กันใหม่ ในหลายๆคู่ให้ระมัดระวังเรื่องการตั้งครรภ์นะคะ เพราะว่า Eight of Cups เข้ามามันเป็น2นัยยะ การเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่กับการ มีบุตรอันนี้เกิดขึ้นได้ค่ะ ก็ระมัดระวังนะ ถ้ายังไม่พร้อม ปัญหาประเด็นที่จะทะเลาะกันเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งระหว่างคุณกับเขา ก็ให้ระมัดระวังนะคะ โอเคค่ะ จบด้วย2เหรียญ ยังไงแล้วค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตัดกันไม่ขาดนะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วยังกลับเข้ามาเคลียร์ใจ กลับเข้ามาเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันใหม่ กลับมา return คืนดีค่ะ ในตรงนี้ค่ะ ในหลายๆคู่นะ จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์อาจจะรักกันแบบลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ในหลายๆคู่บอกเลยว่า มันจะเป็นแบบทั้งรักทั้งแบบทะเลาะกันนะ วนเวียนกันไปวนเวียนกันมาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ตัดกันไม่ขาด เพราะว่า เขาก็ตัดคุณไม่ขาด คุณก็ตัดเขาไม่ขาด ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจแหละว่า อะไรมันเกิดขึ้นบ้าง และจะพบจะเจอกับอะไรบ้าง แต่ก็ยังขอที่จะไปต่อนะคะ ค่ะ ยังไงแล้วเขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจ กลับเข้ามาคุยกับคุณใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้สานความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีนกรกฎพิจิกนะ ถ้าถามว่าเขาตัดคุณจากใจแล้วหรือยังนะคะ ยังค่ะ ยังไงแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณนะ แต่ก็ให้ยอมรับสถานการณ์นะคะ ว่ามันจะไม่ได้ชัดเจนเหมือนเดิม มันจะกลายเป็นรักซ้อนซ่อนรัก กลายเป็นความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเราสามคนค่ะ ซึ่งคุณก็ตัดเขาไม่ได้ เขาก็ตัดคุณไม่ได้เช่นกันนะ ในตรงนี้ก็ มิกะก็ขออวยพรให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีแล้วกันเนาะ ยังไงก็กลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ